Hey Google เปิดพัดลมห้องนั่งเล่น
รับทราบกำลังเปิดแฟน
Hey Google ปิดพัดลมห้องนั่งเล่น
ได้เลยกำลังปิดแฟน
เปิดไฟห้องนั่งเล่น ปิดไฟห้องนั่งเล่น สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Smart Sound Bar ราคาดีจาก LG มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ซึ่งเจ้า Sound Bar ตัวนี้ก็คือ Sn8yg นะครับ เป็น Sound bar ที่มาพร้อมกับลำโพงระบบ 3.1.2 Channel นะครับ ให้พลังเสียง 440 วัตต์นะครับ รองรับระบบ Dolby Atmos นะครับ DTS:X นะครับ รวมถึงระบบเสียง Hi-Res Audio นะครับ ซึ่งก็ได้ Meridian นะครับเข้ามาร่วมพัฒนาและออกแบบเจ้าลำโพงรุ่นนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะก็ต้องบอกว่าผมประทับใจกับประสบการณ์ที่ได้รับจากเจ้า soundbar ตัวนี้ค่อนข้างมากครับ ตั้งแต่การเชื่อมต่อนะครับที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ HDMI ARC นะฮะหรือ Optical USB Bluetooth Wi-Fi นะครับ ซึ่งมันสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายเข้ากับอุปกรณ์ที่ผมใช้ภายในบ้านได้อย่างดีนะครับ รวมไปถึงการรองรับระบบเสียง Hi-Res Audio นะครับ ขนาดความกว้างของมันเนี่ยก็เหมาะกับทีวี 50 นิ้วขึ้นไปนะซึ่งผมใช้ 55 นิ้วนะฮะที่บ้านครับ ระบบเสียง Dolby Atmos ที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าให้ประสบการณ์ที่ดีสำหรับการนั่งดูหนังที่บ้านนะครับ ในเมื่อเปิดหัวมาว่ามันเป็น Smart Sound Bar แล้ว ถ้าจะไม่พูดถึงในส่วนนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่า โดยส่วนตัวที่บ้านผมเนี่ยก็ ติดตั้งเป็นระบบ Smart Home อยู่แล้วนะฮะกับอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่พัดลม ไฟในห้องนอนในห้องนั่งเล่นนะครับ หรือแม้แต่ทีวีครับ ผมก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น smart home ภายในบ้านนะครับ ทีนี้พอได้ soundbar ตัวนี้มาเนี่ย มันก็ถือว่าสะดวกมากสำหรับห้องนั่งเล่นนะครับ เราอาจจะมี Google Nest นะฮะอยู่ในห้องนอนนะครับ เจ้า ตัวนี้มันก็วางอยู่ในห้องนั่งเล่น มันก็พร้อมสามารถที่จะรับคำสั่งเสียงของเราได้เวลาที่เราจะสั่งงานกับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยมันก็สามารถทำได้ด้วย 2 วิธีด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือขณะที่เราดูทีวีอยู่ครับ เราสามารถกดปุ่ม Google Assistant นะครับที่อยู่บนรีโมททีวีครับ เพื่อให้มันรับฟังคำสั่งได้ ตัว การรับเสียงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รีโมทนะครับ แต่อยู่ที่ลำโพงครับ พอเรากดไม่จำเป็นต้องกดค้างนะฮะ ก็แค่กดปุ่มหนึ่งทีแล้วก็พูดคำสั่งที่เราต้องการไปได้เลย ตัวเจ้า soundbar เนี่ยก็จะรับคำสั่งของเราแล้วก็ทำงานผ่าน Google Assistant ในทันทีนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่งเวลาที่เราไม่ได้เปิดทีวีอยู่ครับ ตัวลำโพงเนี่ยก็จะอยู่ในสถานะ standby ซึ่งอาจจะไม่ได้มีไฟอะไรขึ้นมาบอกนะครับ แต่ทันทีที่เราพูดคำว่า Hey Google เนี่ยมันก็จะพร้อมรับคำสั่งเราขึ้นมาทันทีครับ เราก็สามารถที่จะสั่งคำสั่งไปได้เลย ความฉลาดของเจ้า soundbar ตัวนี้ในส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ soundbar ตัวนี้มีแอปพลิเคชันมาด้วยนะครับ ชื่อ Soundbar ของ LG นะฮะ โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นอกจากจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับรีโมทแล้วนะครับ มันยังมีระบบฉลาดฉลาดอย่างระบบ AI Room Calibration นะครับ ซึ่งมันจะช่วยปรับระดับเสียงให้เหมาะสมกับขนาดห้องของเรานะครับ อีกระบบหนึ่งที่ผมชอบนะฮะคือการเชื่อมต่อแบบ HDMI ARC นะครับ เดิมที soundbar ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ มันมีช่องที่บอกว่าสามารถเชื่อมต่อ HDMI ARC ได้ แต่เมื่อผมลองเชื่อมต่อเนี่ย มันไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่กับเจ้า soundbar รุ่นเนี่ยครับ มันทำให้เมื่อผมต่อช่อง HDMI ARC ได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยครับ เพราะว่าเวลาที่เราปรับเพิ่มลดเสียงด้วยรีโมทของทีวีเนี่ย เจ้า soundbar ตัวเนี้ยมันก็จะปรับเพิ่มลดเสียงตามไปด้วยนะครับ หรือแม้แต่เวลาที่เราปิดทีวีเนี่ย เจ้า soundbar ก็จะปิดไปด้วยครับ ซึ่งมันก็จะมีคำว่า goodbye ขึ้นมาครับ ต้องบอกก่อนว่าทีวีที่ผมใช้เนี่ยก็คือ LG UM 7003 นะครับ ซึ่งก็สามารถทำงานร่วมกับเจ้า soundbar ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีครับ เมื่อพูดถึง soundbar นะครับ มันก็ต้องพูดถึงเรื่องของเสียงใช่ไหมครับ ต้องบอกก่อนว่าทีวีที่ผมใช้เนี่ย UM 7003 เนี่ยไม่ได้มีระบบ Dolby Atmos ติดมาในทีวีนะครับ แต่ว่าเมื่อผมต่อ soundbar ตัวนี้เข้าไปกับทีวีผ่าน HDMI ARC นะครับ ทันทีที่ผมดู Netflix เนี่ย Netflix จะรู้ทันทีว่า ตอนนี้ทีวีผมมีรองรับระบบDolby Atmos ด้วยครับ มันก็จะขึ้นโลโก้ขึ้นมาเลยครับ แล้วเวลาที่ฟังเสียงในการดูหนังเนี่ย จาก soundbar ตัวเดิมที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย เสียงมันจะเหมือนอยู่ที่หน้าทีวีครับ แต่สำหรับตัว LG SN8YG เสียงมันรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นครับ มันห้อมล้อมอยู่ข้างหน้าเราอะ เสียงกลางมีความชัดเจนมากนะครับ เสียงแหลมก็โอเค อาจจะไม่ได้ใสกลิ้งนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีรายละเอียดเสียงที่ดีนะครับ เบสนี่ไม่ต้องพูดถึงด้วยขนาดตัว sub ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ให้เสียงเบสที่อลังการสมกับขนาดตัวของซับวูเฟอร์ที่ให้มาเลยทีเดียวครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งครับ เวลาที่เราดูหนังเรื่องไหนครับ ที่มันเป็นระบบ Dolby Atmos เนี่ย ก็จะขึ้นมาที่หน้าจอตัว Soundbar ให้เราเห็นด้วยครับว่าเรากำลังดูอยู่ด้วยระบบ Dolby Atmos นะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยครับ นอกจากนั้นถ้าไม่ใช่ Dolby Atmos มันก็จะขึ้นเป็นแค่ Dolby Audio เท่านั้นนะครับ ถ้าจะถามผมว่า Soundbar รุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมคงแนะนำว่ามันก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มี Soundbar นะครับ มันเหมาะที่จะเป็น Soundbar ตัวแรกสำหรับคนที่ใช้สมาร์ททีวี ที่เป็นทีวี 4K ชอบดูNetflix หรือ Amazon Prime หรือ Disney Hotstar นะครับ หรือ YouTube นะครับ ซึ่งก็น่าจะเหมาะสมกับคนที่ชอบเสพความบันเทิงผ่านทีวีนะครับ ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้นะครับ มันก็ต้องหาอะไรมาผ่อนคลายกันบ้างนะครับ การมี soundbar ดีๆ สักตัวนะครับ เอาไว้ดูกับทีวี 4K ที่บ้านเรานะครับ กับ ภาพยนตร์ที่เราชื่นชอบครับ มันก็ช่วยผ่อนคลายความรู้สึกไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ส่วนราคาเนี่ย เจ้าSN8YG เนี่ย ก็จะอยู่ที่ราวๆ 12,900 บาทนะครับ มันจะมีรุ่นที่ต่ำกว่านี้ครับ คือ SN7 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะไม่รองรับ Google Assistant นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือ SN9 ครับ ราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับคนที่มองหา soundbar ตัวกลางๆนะครับ ผมว่า Sn8yG ก็เหมาะสมกำลังดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก่อนที่จะกดปิดไปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ